ไอ้เฮียเบนซ์แม่งไอตัวยิงกูได้แม่งดิดเลยไอ้เฮีย
เอก
สวีดัสครับ
ครับผม
เอกพร้อมยังเดซีเนี่ย
แดงหนึ่งตรงไหนพี่
หน้าเขามันอยู่รั้วนอกมันอยู่รั้วนอก
เฮ้ยทิ้งเบสให้หน่อยเบสหลังข้างหลังเลย อุ้ยใครยิง ไป
เขาไหนตาเขาไหน
เนี่ยเข้ากูยิงอ่ะ
พี่เยอะมาก
เยอะ
เก็บไม่มีเอกว่ะแห้งหมดเลย พี่ผมดิ้น
บอยนี่มันเหลือ
ตามมาแล้ว
เออมามา